ครับตอนนี้งานข้างนอกเนี่ยมันอาจจะดูว่าหมดไปแล้วแต่จริงๆข้างในยังมีเหลืออยู่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูสิว่าข้างในเนี่ยข้างในอุโมงค์เนี่ยเราต้องรื้ออะไรบ้างต้อง closure นะข้างในมีแบบอยู่ข้างในอุโมงค์เลยลึกมากๆครับแปดสิบเมตรฮะ ต่อไปของเราก็คือการที่เราต้องไปรื้อแบบด้านในนะครับ inner form แบบ top roof ออกมาจากอุโมงค์ครับซึ่งมันมีตัว diaphragm diaphragm เนี่ยฮะมันมีตัว บานประตูเล็กมากๆครับผมต้องออกมาทางนั้นนะครับต้องลากออกมาโอเคครับมาวางข้างนอกในสำเร็จนะครับโอ้โหเราต้องออกไปอุโมงค์นี้นะครับ มันอยู่กลางสะพานอ่ะแล้วมันมีไอ้ opening ตรงนี้ของไดอะแฟรมนี่อยู่โอ้โหชีวิต สุดยอดเลย โอ้ย จะรอตาเดียวเนี่ยนะ โอเค เออไปเลยไปเลย เราก็จะรอดตรงนี้ผ่านไป เฮ้ยบอก เดี๋ยวครับเรารอดไปแล้ว โน่นเดี๋ยวโอเคมีฝั่งโน้น เฮ้ย ก็ลงก่อน อ้าวหลุดไปแล้ว เออไปไปไป โอ้พอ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  ไป ออกไปมานู่นเลย เดี๋ยวมาเนี่ย ไปเลยย้ายไปไปไป เอาพอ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 เราก็ต้องมารื้อตอนสุดท้ายนี่นะครับ ตอนนี้ก็รื้อตัวที่ยากยากออกไปแล้วครับตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถถอดเป็นชิ้นๆแล้วออกเส้นเส้นตรงได้มีอันนั้นอันเดียวนะที่มันแผงใหญ่มากเลย โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวตอนตอนบ่ายเราก็มารื้อข้างในกันต่อนะก็มีพวกเศษพวกอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะ นี่นะครับระบบสลิงกับริมล็อกที่ผมยืมเพรสเน่มานะครับ ใช้ modify ระหว่าง ริมของเพรสเน่แล้วก็ตัว nut ของผม มาทำแบบนี้นะครับ นี่คือการที่เราต้องนำสิ่งของที่อยู่ด้านในสะพานออกมาด้านนอกนะครับด้วยวิธีการลากจูงนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าวิธีการ pulling นั่นเองนะครับ โอเคนั่นโอเคแล้วโอเคโอเคโอเค ตรงนี้แหละ center เลย center center เอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลากกันแล้วโอเควิ่งขึ้นครับ ไปครับโอเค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  go เอาถึงนั้นนะพอแล้ว โอเคโอเค มาครับหนึ่งอัน ครับเราก็เราก็ทำงานกันแบบนี้นะฮะมัน ต้องใช้วิชานิดหน่อยนะทักษะนิดหน่อยนะ เบสอย่างเดียวอย่าหน้าลอกเบสไปเลย โอเคครับเราก็ได้นำออกมาจากในอุโมงค์นะครับสองตัวนี้ยากที่สุดแล้วเนื่องจากมันเป็นแผงที่เป็นเชื่อมมาเป็นแผ่นใหญ่เลยผมต้องเอาออกมาให้ได้แต่ตัวอื่นนะผมสามารถย่อยออกมาได้นะแต่สองตัวนี้มันยากที่สุดเลยโอเคเสร็จแล้วครับแต่วันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อโอเคเอาละครับเดี๋ยวงานอะไรต่างๆมันเยอะไปหมดถ้าคนที่ไม่ได้มองภาพในเชิงลึกเนี่ยมองแต่ภาพกว้างเนี่ยก็จะไม่ค่อยจับอะไรมากหรอกครับต้องมองเชิงลึกมองถึงเรื่องของรายละเอียดต่างๆให้มากถึงจะสามารถวางแผนการทำงานได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับถ้า big boss อะไรต่างๆเนี่ยมองแบบภาพกว้างๆแล้วเนี่ยเนื้องานมันจะไม่ได้เลยนะครับว่าทำอะไรก่อนหลังบางทีก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องรื้อข้างในก่อนจริงต้องรื้อข้างในก่อนนะไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอาไปรื้อข้างนอกเดี๋ยวไม่มีที่ยืนนะครับว้าละเอียดปลีกย่อยเยอะมากครับผมโอเคขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับโอเคครับก็กลับนะครับเลิกงานแล้วด้านหลังผมเองนะทีมงานนี่ครับทีมงานผมอยู่ด้านหลังว้าวนี่ฮะด้านหลังเราเองก็ทำงานแล้วก็พาเพื่อนกลับบ้านด้วยนะ <laughs> สนุกกันนะครับทำงานก็เหมือนกับผมใจเขาใจเรานะผมเคยทำงานต่างประเทศเราก็กลายเป็นคนต่างด้าวคนหนึ่งนะครับเขาก็เหมือนกันเขาก็มาทำงานเมืองไทยก็เป็นคนต่างด้าวเราก็ต้องมีน้ำใจกับเขาผมเห็นใจนะเนี่ยด้านหลังอืมโอเคครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของการทำงานในประเทศไทยนะที่อยากจะบอกว่าผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่หรอกแต่ผมในฐานะที่ผมก็เป็นคนไทยอ่ะผมต้องเรียนรู้ผมไม่เคยใช้ชีวิตการทำงานกับเอ่อทีมงานแบบนี้เพราะว่าผมอยู่กับบริษัทค่อนข้างใหญ่ๆมาตลอดแล้วก็มีเรื่องระบบองค์กรการทำงานที่ค่อนข้างจะมีองค์กรที่ชัดเจนนะครับหลักการทำงานที่ดีแต่ตอนนี้ผมค่อนข้างจะลงต่ำมาอยู่กับบริษัทที่ค่อนข้างจะใช้คนจำกัดนะครับลองคล้ายๆเกือบๆผู้รับเหมาแหละแต่เราเองก็อยู่ในรูปแบบรูปแบบบริษัทนะครับแต่เขาจะรับคนน้อยแล้วก็ให้เราทำงานถ้าจะตัดเค้กไปเลยอ่ะให้เราดูแลกันไปเอาเองนะครับก็ถือว่าต้องใช้ต้องใช้ความรับผิดชอบด้วยตัวเองนะครับไม่มีใครจะมาบอกเรานะครับทำเองคิดเองทั้งหมดถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกทางหัวหน้างานไปนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ